โอ้โดนสวดครับทำไมไม่รีบเปลี่ยนตัวสล็อตนะครับโอ้โหทางด้านสุดหล่อเจมี่เรดแนปครับอัดลิเวอร์พูลพลาดมากๆแบบมือสมัครเล่นเลยนะฮะ เจมี่เรดแนปครับออกโรงวิจารณ์การรับมือสถานการณ์ของลิเวอร์พูลว่าเป็นความผิดพลาดระดับสมัครเล่นหลังจากทีมต้องเล่นแค่สิบคนอยู่นานถึงเจ็ดนาทีจากอาการบาดเจ็บของโจโกเมสและช่วงเวลาดังกล่าวก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หงแดงลิเวอร์พูลเสียประตูที่สองในเกมที่บุกไปแพ้บอร์นมัธเมื่อคืนดราม่า สามสอง นะครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลเสียประตูแรกนาทียี่สิบหกเมื่อเอวานิซอนครับยิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำหลังจากฟานไดค์เคลียร์บอลไม่ขาดโดยในจังหวะก่อนหน้านั้นเนี่ยโจโกเมสได้รับบาดเจ็บจากการประทะกับอลิซอนนะขณะพยายามบล็อกลูกยิงของหัวหอกบราซิล แม้ว่าตารุเอนโดจะเตรียมลงมาเปลี่ยนตัวแทนโจโกเมสแล้วครับแต่ลิเวอร์พูลกลับปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปทั้งที่ทีมเนี่ยเหลือผู้เล่นในสนามแค่สิบคนและไม่พยายามเตะบอลออกนอกสนามเพื่อหยุดเกมเลยนานถึงเจ็ดนาทีก่อนที่ความเสียหายจะตามมาในนาทีที่สามสิบสามเมื่ออเล็กคิมิเนสเนี่ยยิงลอดขาของพ่อหมีให้กับบอลหมัดนี่เป็น สองศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าไม่ เจมี่เรดแนปครับกลายกลายเป็นแบบว่าโอ้โหตาบะเลยนะพูดกับสื่ออย่าง Sky Sports บอกว่า มันเห็นได้ชัดเลยว่านี่คืออาการบาดเจ็บที่หนักและคุณอาจจะใช้เวลาสักนาทีสองนาทีแล้วก็ควรรีบเปลี่ยนตัวแต่นี่ลิเวอร์พูลใช้เวลานานถึงเจ็ดนาทีกว่าจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวและสุดท้ายก็มาเสียประตูที่สองผมรู้สึกตกใจมากในยุคสมัยนี้ยังมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อีกเหรอพวกเราเปิดภาพย้อนดูหลายรอบเพราะอยากให้ความเป็นธรรมกับลิเวอร์พูลว่ามีโอกาสเตะบอลออกไหมมีฟรีคิกหรือเปล่าผู้จัดการทีมได้สื่อสารอะไรกับนักเตะหรือเปล่าว่านี่ควรจะเป็นเรื่องเร่งด่วนของทุกคนเพราะผมไม่ได้อยากโทษแค่ผู้จัดการทีมหรือทีมงานหลังบ้านบางครั้งในฐานะนักเตะคุณต้องรับผิดชอบเองคุณรู้ว่าทีมเหลือสิบคนกราเฟนแบกต้องถอยลงมาเป็นแผงหลังสี่คนแล้วคุณก็ควรถามตัวเองว่าเราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ได้อย่างไร แต่ไม่มีใครพูดเลยว่าเราควรเตะบอลออกหรือต้องรีบเอาเซนเตอร์แบ็กลงมาพวกเขาไม่คว้าโอกาสนั้นไว้เลยสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็ถือว่า <laughs> สุดหล่ออัดลิเวอร์พูลเลยนะพลาดแบบมือสมัครเล่นนะครับทำไมไม่รีบเปลี่ยนตัวทำไมต้องปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับโอ้โหนั่นแหละฮะก็ถือว่าโดนวิจารณ์ไปตามๆกันเลยนะฮะ เกมเมื่อคืนนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเจอสถิติแย่สุดในลีกหลังแพ้บอร์นมัธนะครับลิเวอร์พูลเจอกับสถิติที่แย่ที่สุดของสโมสรครับกับการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกหลังไปแพ้ให้กับบอร์นมัธ สองสาม เมื่อคืนที่ผ่านมา โอ้ต้องบอกครับว่าเกมเมื่อคืนนี้ครับโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะช็อกลิเวอร์พูลพอสมควรนะครับจากความไม่แพ้ในเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยตามหลังอาร์เซนอลไกลถึงสิบสี่คะแนนในตอนนี้และจะเพิ่มเป็นสิบเจ็ดแต้มหากคืนนี้ไอ้ปืนโตอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะแมนยูได้นะครับ โอ้สถิติคือย่ำแย่เลยนะสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ ประตูในช่วงทดเจ็บที่ทำให้ทีมแพ้ในเกมนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามที่ทีมของสล็อตเนี่ยโดนยิงนาทีบาปนะครับมากที่สุดในการเล่นพรีเมียร์ลีกของสโมสรหลังก่อนหน้านี้ก็เคยโดนเอ็ดดี้เอ็นเกเทียยิงใส่นาที เก้าสิบบวกเจ็ด ในเกมแพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสอง แล้วก็โดนเอสเตวาวิเลียนยิงประตูที่ เก้าสิบบวกห้า เกมแพ้เชลซี หนึ่งสอง เหมือนกันนะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ด อืมต้องแก้ต้องไปปรับกันใหม่นะครับต้องวางหมากกันใหม่แล้วนะครับ ฟานไดค์กัปตันลิเวอร์พูลครับยืดอกรับผิดครับทำลิเวอร์พูลเสียประตูครับเวอร์จิลฟานไดค์บอกว่า ผมผิดหวังมากนาทีสุดท้ายของเกมเป็นเรื่องที่รับได้ยากมากเราทำงานหนักมากในครึ่งหลังเพื่อกลับมาสู่เกมและการเสียประตูในช่วงท้ายเกมนั้นมันน่าผิดหวัง หลังบอร์นมัธทำประตูได้ในช่วงท้ายเกมครับฟานไดค์ได้ตั้งคำถามกับผู้ตัดสินโดยฟานไดค์เองครับแสดงความกังวลในจังหวะนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ผมรู้สึกในสนามคือผมถูกบล็อกแต่ผู้ตัดสินและ วี อาร์ ไม่เป่าให้ผมสามารถยืนอยู่ตรงนั้นและบอกว่าไม่ควรให้ประตูแต่ก็ให้ไปแล้วดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นแหละส่วนการเสียสองประตูภายในเจ็ดนาทีและทำให้ทีมตามหลัง ศูนย์สอง ฟานไดค์ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่แย่มากฟานไดค์บอกว่า ผมขอรับผิดชอบอย่างเต็มที่แม้เป็นลูกบอลที่ตัดสินยากก็ตามประตูแรกนั้นตัดสินยากรวมแรงมากทำให้มันตัดสินใจยากจริงๆการเสียประตูนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ก็ไม่ดีการเสียสองประตูในช่วงเวลาสั้นๆไม่ดีเลยประตูที่เราได้ก่อนพักครึ่งนั้นสำคัญมากสำหรับโมเมนตัมในครึ่งหลังสุดท้ายแล้วการทุ่มนั้นทำให้เราแพ้นะฮะ ฟานไดค์ก็บอกอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างไรก็ตามฟานไดค์ปฏิเสธที่จะตำหนิใครสำหรับความพ่ายแพ้นัดนี้ฟานไดค์บอกว่าหลังจบเกมและช่วงหนึ่งมันง่ายที่จะบอกว่า ควรทำอย่างโน้นควรทำอย่างนี้คุณควรทำแบบนี้ฉันควรทำอย่างนั้นและผมรู้ว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เราตัดสินใจครองบอลและในที่สุดพวกเขาก็แย่งไปได้การแพ้ไม่เคยรู้สึกดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้เราพยายามหาความสม่ำเสมอเกี่ยวกับความสามัคคีของทีมฟานไดค์บอกว่าผมคิดว่าไม่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับความสามัคคีของเราแต่ความสม่ำเสมอที่เรากำลังมองหาเนี่ยยังคงต้องหาให้มันเจอมันเป็นสิ่งที่เราต้องจัดการและเราต้องการที่จะแสดงผลงานและเราต้องการชนะเกมการแข่งขันนะฮะ นี่คือการเปิดใจของเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ